ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งควายงามๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นควายงามสายพัฒนานะครับและเป็นควายสายเลือดก็มีพี่น้องเฮาคุณ แต่ว่ามื้อนี้ผมมาประทับใจดอกจานนี่แหละพี่น้องครับ โอ้มนต์แคนแก่นคุณนี่มาโพดแท้เหรอ พี่น้องเคยได้ฟังว่าพี่น้องครับ ดอกจานประหารใจนี่แหละ <laughs> เอามาหูจักกับเจ้าของควายบรรสกร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมซื้อยุทธครับอยู่บ้านท้องหลางตำบลมันหวาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม
สิเอิญมาไหนเนาะสิเอิญเสียป่ะเนาะ
เอิ้นยุทธกันเลยครับผม <laughs>
<laughs> พอดีผมได้มาเยี่ยมมายามนะครับขอกทางจังหวัดขอนแก่นมีโอกาสผมก็เลยแวะมานะครับมาหาเบิ่งไอ้ควายงามสู้พี่สู้น้องนี่แหละพี่น้องเฮา ซื้อเฮากะเสียยุทธเนาะ
ครับผม
เสียยุทธเฮาอยู่บ้าน
ท้องหลางครับ
ท้องหลาง
ตำบลบ้านว่า
ตำบลบ้านว่า
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
098
098
180
180
5825ครับ
5825 พี่น้องเฮามื้อนี้มีมาแบ่งให้พี่ให้น้องจักตัวนะครับ
ครับผม สองครับผม
สองตัวเนาะ
ครับ
สองตัวเป็นควายสาวสายพัฒนาเนาะครับเนาะ
ครับผม
สายพัฒนาพี่น้องเฮาแต่ว่าตัวนี้ผมประทับใจหมอง ผมมีหมองมักอยู่เด้อพี่น้องเด้อ คือหนึ่งการยืนนะครับแล้วก็ ผมเป็นคนเป็นคนที่มักควาย หน้าตาดีแล้วก็หน้าบ้านสวยเข้ามาหน้าบ้านสวยนี่คือเขาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยตัวนี้นี่ผมมักอีหลีคือเขา โอ้ทรงเขาแน่นอนอีหลีเอา ถามราคาก่อนเลยมาหอดแล้ว
ครับผม
ค่าหลายไปไหนครับนี่
ผมเปิดไป87,000ครับผม
ฮะ
87,000ครับ
87,000
ครับผม
ห่วย เอ้าพี่น้อง ตัวนี้ โอ้คันที่เว้าหลายก็คือผมเชียร์เนาะเอาซะง่ายๆ เป็นควายเป็นตะเลียงเฮามีหูจักพอหูจักหยังเขาบ่เนาะครับมีเอกสารบ่
บอครับผม
บ่มีเนาะ
ครับผม
เอกสารบ่มีเฮาหูจักพอเขาบ่
ครับ ตัวนี้เป็นกล้วยงามสายพัฒนามากครับ
สายพัฒนาเนาะครับเนาะ
ครับผม
แม่เขาอยู่ทางไหนเนาะครับ
ทางกระสินธุ์ครับผม
อ๋อแม่เขาเป็นควายทางกาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
ควายงามกาฬสินธุ์แต่ว่ามาเบิ่งพี่น้องมันก้มหัวเขาลงจังหน่อยครับ นี่คือความประทับใจของผมเด้อพี่น้องเด้อเขาทางเขาแน่นอนดีครับเป็นตกขั้นสอนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเราก็ ผมสังเกตว่าเขาสิเป็น ไอ้เฮิรนหยังก่อนบักขึ้นแล้วเลี่ยมมีแล้ว
ครับ
แต่ว่า เบื้องจากนี้มานี่พี่น้องเฮา ยาว ยาวงามเลยครับ
มันเป็นควายหน่อยอยู่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับนี่
17 เดือนครับ
17 เดือนเนาะ
ครับ
ถ้าผู้เฒ่าผู้โถบางคนนี่เพิ่นสิบ่เสียเด้
โอ้ครับ
เพิ่นสิบ่เสียว่าเป็นควายอายุน้อยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพี่น้องอย่าให้ไปเบิ่งเขาเป็นหม่องเดียว ที่ว่าไปเบิ่งอายุมันน่ะอย่าบ่ต้องไปเบิ่งเขามันให้เบิ่งเขียว จริงๆแล้วทั้งวัวทั้งควายให้เบิ่งเขียวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ยังเขียวน้ำนมอยู่นะครับนี่เห็นบ่
ครับเขียวน้ำนมอยู่ครับ
เขียวน้ำนมอยู่นะครับนี่ นั่นน่ะเขียวน้ำนมอยู่นะครับนี่ อายุกะที่เพิ่นที่เจ้าของเก่าเพิ่นว่ากะ17 เดือนนะครับเนาะ
ครับผม
17 เดือน
โอ้ตัวนี้สำหรับเอาไปพัฒนาได้เลยครับนี่
แมนแมนครับแมนแมนหาพอดีๆใส่ได้เลย
ครับผม
แล้วก็เป็นสีเหลืองอุ้ยๆเลยพี่น้องครับเป็นสีดอกเหล้าบักย่างงามเลยพุ่น อัตลักษณ์เขาก็มาครบแล้วนะครับตากระแต้มแก้มกระจำนะครับข้อสองอ่อง ใหญ่สำเนาะ
ครับผม
สองอ่องใหญ่
ผลเล็บดินเล็บยังไงเบิดครับ
โอ้เล็บตีนใหญ่ดีพี่น้องครับตัวนี้แต่ว่าขันแม่นผู้เอาไปใส่หาพอดีๆใส่นี่โพดแล้วพี่น้องครับพุ่นน่ะ
โอ้ผมว่าเอาไปพัฒนานี่ต่อยอดนี่
เอิกไหม สีกับสีเป็นสีใสควายสายเลือดเหรอควายนี่
แม่ละผมมักสีมันสีตายเลือดแล้วล่ะครับพี่นี่
ครับ ครับครับพุ่นน่ะ บัดนี้เป็นขวัญเนาะเป็นขวัญก็มีขวัญหาบเงินหาทองนะครับเนาะ
ครับผม
ฟังผุนมีป่ะครับ
มีครับผม
เกี่ยวไปพุ่นเนาะ
เกี่ยวลงสวงครับ
บานนี้มาเบิ้งไทยบานนี้พี่น้องเฮา มีขวัญแม่ห้างเปิดสินเด้อพี่น้องนี่ทั้งสองข้างนะครับ มีตำหนิหยังบ่เนาะครับนี่
บอครับผมรับประกันตามนี้ครับ
บ่มีเนาะโอ้แน่นอนแน่นอนมาเบิ้งครับพี่น้องเล็บน้อยกอดดีนะครับเล็บงามดี พุ่นน่ะ โอ้ยืนดียืนดียืนดีควายหน่อยตัวนี้ สูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ครับนี่
31ครับ
สูง131เด้อพี่น้องเด้อ
31บวก
ประกันเนาะครับนี่
ครับผมประกันนะครับผม
ประกัน131เลยเนาะ
ครับผม
ว้าแน่นอนพี่น้องเฮา ว่ามันตัวฉีไลเด้อพี่น้องเด้อ
7,000ครับ
87,000ราคานี่เฮาคุยได้ป่ะครับ
คุยได้ครับผม
คุยได้เนาะ
ครับ
โอ้ตัวนี้เป็นควายเขางามเด้อพี่น้องเด้อ
หนาคมตัวครับอยู่นี่
หนาดี
งาม
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนพูดนะ จูงให้พี่ให้น้องมั้งครับ
ครับผม
ว่าเป็นควายหัวเบาดีนะครับเนาะ
แม่ครับจูงง่ายโง่ครับ
ยกดียกดีเลย พุ่นนะพี่น้องเฮาพุ่นพุ่น โอ้เอาไปเติมเนื้อเติมหนังอีกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ได้การเลย โอ้ท่านี่แห่งจังพุ่น พุ่น
โอ้ยืนงามครับผม <laughs> ยืนงามบ่ได้ย่องผ้มไม่ย่องนะบอกตามความจริงเลยครับ
<laughs> โอ ก็แมนแมนครับแมนแมนเบิ้งเอาให้พี่น้องเบิ้งเอานี่แหละเนาะ
ครับผมครับ
พุ่นน่ะแน่นอนแน่นอนแน่นอนเอาไปเบิ้งตัวต่อไปเฮาบัดนี้
ครับผม
โอ้รายการรายการ พุ่นน่ะเพิ่นจูงไปพี่น้องโอ้ยไป เอาตัวไม้มาเบิ้งเฮา หูดีเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งผลเลี้ยง เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ้งทีเด็ดนะครับตัวนี้ เอาบัดนี้พี่น้องครับมาเบิ้งควายพัฒนาแล้วเนาะพัฒนาแล้วเป็นควายสายเลือดแล้วนะครับ ตัวนี้ หูจักพอหูจักแม่ปาดโอ้ควายหน่อยตัวนี้ไหมอายุเขาเท่าไหรครับนี่
อายุ ปี3 เดือนครับ
ปี3 เดือน15 เดือนเนาะ
ครับผม
ปี3 เดือนเฮาเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
ผมเปิดไว้125,000ครับ
120,000กับ 5,000เป็นลูกสาวของ
ครับผม เก้าเจริญครับ
เก่าเจริญนะครับเนาะ
ครับผม
เก่าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับใบหลอดเฮาครบเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่หลอดเด้อพี่น้องเด้อเหลืองๆนี่ พ่อเก้าเจริญอ่ะ ความสูงอยู่ที่ 132ประกันเลยเนาะ
132 ครับประกันเลยครับผม
ประกันเลยพี่น้องครับแล้วก็ควาย15 เดือนพี่น้องปีกับ3 เดือนบ้า ควายแม่นี่ไหม
เง่าครับตัวนี้เง่า
เป็นควายลำยาวนะครับเราก็เป็นควายขาดีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ผมมักขอขาเขา อัตลักษณ์เขาเบิ่งก่อน ตาแต้ม
แก้มจ้ำ
แก้มจ้ำข้อสองอ่องนะครับเอิ้งมะพร้าวใหญ่
ครับผม
ใส่ถุงเท้าขาว นะครับบานี้
เล็บ ดีครับเล็บ
บานี้มีกำไรทั้งหน้าทั้งหลังเด้อพี่น้องเด้อพูดนะเบิ่งเล็บบานี้ บ่ได้แจ้งอะไรอย่างนี้ครับเนาะ
ครับบ่ได้แต่งเลยครับผม
แน่นอนแน่นอนแน่นอน คุณพี่น้อง
งาม
โอ้หน้าเขาเปิดดีเนาะครับเนาะ
เขาเปิด
หน้าเขาเปิดดีหน้าเขาเปิดดีค้นเขาค่อยใหญ่เนาะ
ครับผมพวกเขาค่อยใหญ่เลย
โอ้แน่นอนแน่นอนโอ้ ไอ้ยังก่อนเพิ่นยังก่อนนี่อันขวัญยังได้มาจุ่มกันอยู่หม่องนี้มีคนยังเนี้ยยังเนี้ยนี่
นี่ครับ
นี่แม่พี่น้องเบิ่ง
ขวัญท่อง
โอ้พี่น้องเบิ่งข้างนี่จุ่มกันอยู่เบิ่งดูพุ่น เราควรตกสวงตกสบาบได้อพี่น้องเด้อมี แน่นอนเบิ่งถ่ายเขาบัดนี้ตัวนี้เป็นควายถ่ายเต็มแล้วนะครับเนาะ
ครับผมถ่ายเต็มแล้วครับ
ถ่ายงามถ่ายม่นถ่ายเต็มดีพี่น้องครับเนี่ยพูดนะ แต่เฮาเบิ่งไล่ข้างก็คือมักนาวตัดนะครับ ว้าตัวขวัญตัวนี้ควายตัวนี้มันหลายแถว เพิ่นเอิ้นหยังเนาะพี่น้องผู้ใดฮู้จักเบิ่งให้เด้อนี่ หันไปใส่กันนี่สร้างฮอด3อัน4อันคันรวมสองข้างแล้วเป็น6อันแล้วแหม โอ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ลำตัวกับยาวครับตัวนี้
ลำตัวยาวแข้งขายาวคอขาดีเด้อพี่น้องเด้อคอขาป่องขายาวดีผมว่านี่ เบิ่งเอาพุ่นน่ะ เล็บน้อยกว่าดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ มีกิมน้อยพร้อมครับพี่น้องตัวนี้ ได้การขนาดเลย อ๋อคนจูงสูงเท่าไหร่นะครับคนจูงนี่
สูงเลย69ครับ
คนจูงนี่สูง169เนาะ
ครับ
เบิ่งเอาครับบัดนี้เบิ่งควายเอา ข้อดีหัวเบาดีทุกตัวนะครับเนาะ
อันนี้ครับ
ข้อดีข้อดี
โอ้ข้อดีครับ
หัวกับเบาดีเนาะ
แม่ครับหัวเบาดีข้อใหญ่
โอ้แน่นอนแน่นอน
เผาใหญ่ผมเพิ่งเอาเผาใหญ่ดีครับ
แน่นอนแน่นอน
บ่ได้ย่องเบาตามความจริงเลยครับ
เอาให้พี่น้องเบิ่งตามเนื้อผ้านี่ละ
แม่ครับเบิ่งตามขาเลยครับ
ครับ นี่ ยืนก็ให้เห็นย่างก็ให้เห็น
ครับ
125,000
ครับผม
ราคานี่เขาคุยได้ป่ะครับ
คุยได้ครับผม
คุยได้เนาะ
ครับ
เฮาส่งให้ฟรีพร้อมป่ะ
ครับผม
ส่งให้ฟรีพร้อมเนาะ
ส่งฟรีบ้างครับ
โอ้ย
ครับผม
พูดไหม ไปเอาไปผูกกินยาป่ะนี่ ขอชมมัน ที่เด็ดจังหน่อยเด้อครับเด้อ
ผมได้ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นได้มาใหม่นะครับพอดีผมกับมานี่แหละผมก็มาวนมาแอวเอาอยู่นี่แหละนี่ <laughs> ผมมาวนตัวนี้ล่ะพี่น้องเฮานี่ <laughs> เพิ่นอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวจังให้เพิ่นจูงมาให้เบิ่งพี่น้องครับ ควายน้อยตัวนี้ไหม โอ้ไทยอยู่ห่มนี่ล่ะตัวนี้ เอาอยู่ห่มเลยครับนี่ ผมขอชมซื่อๆดอกป๊าดโถ ลูกตัวใดน้องครับนี่
เก้าเจริญครับ
เนี่ยพี่น้อง
เก้าเจริญ
นี่ล่ะผมนำมาเบิ่งตัวนี้ล่ะนี่ ผมนำมาเบิ่งตัวนี้ล่ะพี่น้องเฮานี่ป๊าดตัวควายน้อยจักเดือนครับ
8 เดือนครับ
เว้าสู่พี่น้องได้ฟังนำเนาะ
เบิ่งการยืนโอ้คุณครับ
8 เดือน
ครับ
8 เดือนความสูงเขาอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
121ที่เขา122ครับ
121ที่เขา122เนาะ
ครับผม รับประกันเลยรถพี่121บวกกันละ
ประกัน121เนาะ
ครับผม
บานนี้เขาเป็นลูกสาวของ
เก้าเจริญครับ
เก่าเจริญ
ครับผม
เอกสารเฮาก็มีอยู่เนาะ
ครบเบิดครับมีเบิดครับผ้ม
โอ นี่ล่ะพี่น้องครับนี่ล่ะผมวนมานะผล วนมาเบิ่งตัวนี้ล่ะนี่ขับรถไป2 รอบผมก็วนมาคือเก่าอยู่มาผูกหยังไว้ในหัวนี่ผมว่า
โอ้งามครับการยืน
โอ้ยเล็บแม่ นี่พี่น้องครับผมสิแนะนำว่าส่วนมากตามที่ผม ได้ความรู้จากผู้เฒ่านะครับหรือว่าสายประกวดเพิ่นพี่น้องเฮา เล็บเพิ่นสิเป็นสีนะครับเนี่ยเห็นบ่ เล็บมันสิบ่ครบบ่ขี้นะครับบ่โกงบ่งอนะครับเห็นบ่เหยียดทีรีมาเลยนี่ แน่นอนดิมึงเนี่ย เบิ่งเขายืนพี่น้องครับเบิ่งควายหน่อยยืน8 เดือน
ครับผม
<laughs>
เบิ่งการยืนครับ
พี่น้องเฮาเบิ่งเป็นเหรอเด้พี่น้องเป็นน้ำสายเลือดเด้อครับเด้อ
ควร
เป็นด้วยสายเลือดเด้อพี่น้องนี่โอ้เอาทานี่ไปหน้าปกกันนะเห็นไหม
ครับ
คุณน่ะโอ้แน่นอนแน่นอนโอ้งาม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 ลูกสาวเก่าเจริญขวัญในพวดแล้วเนาะ
ครับผม
เพี่ยหาเงินหาทองเจียวไปเพี่ยโอ้ขวัญ มันเหลียงงามเนาะ
งามตัวนี้ตามอนาคตดี
แม่เขาใหญ่ปานไหน
142ครับ
แม่เขา142เนาะ
อ่างคุ้ยอ่างเลยครับตัวนี้
แต่ว่าเบิ่งเอาจ้าดอกว่าผัวเขาจะออกพ่นๆนี่
ครับผมแม่ใจเป็นคุ้ยอ่างครับ
ผัวเขาจะออกพ่นๆจังน้อย แต่ว่าขอขาดีเนาะ
เบื้องการยืนครับนี่แหละครับคุ้ยการสายเลือด
เนาะ
เบื้องการยืนครับ
นี่พี่น้องเฮานี่ถ้าควายไล่สายเลือดได้ดอกก็จะเป็นสีนะครับมานี่ก็เอาไปพัฒนาต่อใส่พลอย ดังๆเข้าไปอีกแห้งจังเนาะ
ครับผม
แน่นอนแน่นอนแน่นอน ปาดโอ้ มีจิ้มหน่อยพร้อมตัวนี้ไหม งามงามมิดเลยเนี่ยท้ายเขาเนี่ยเห็นบ่ ปิดมิดเลยบ่เห็นเลย แล้วว่าแล้วท้ายมันน่าตัดดากค่อยหน่อยดากเต็มดีพี่น้องเนี่ย
เมืองหนาเขาไงผมว่าเขาไงตัวนี้
แมนแมนแมนเป็นคนเขาคุยไง
คุณครับหนาเปิดกระโหลกเปิด
ปาดโอ้หนาไม่ปันเฮงเกียวะ <laughs> คุณแม่เนาะ มีขวัญเพิ่นเอิ้นหยังขวัญหยังก่อนนี่อยู่นี่ขวัญเดียวนี่ โอ้งามงามงามพี่น้องมึงตา
ตาแต้ม
เขากำลังออกพี่เด้บัดเนี่ยบัดนั้นบัดมางออกมาพี่เด้บัดเนี่ย ตีวงมาพี่เด้บัดเนี่ย ส่วนมากลูกเก่าเจริญเด้
แม่นครับ
ครับที่ชัดออกมาทางนี้
เบื้องการยืนกันโอ้
โอ้แน่นอนแน่นอนขนาดเลยพี่น้อง ปาดมึงเนี่ย พี่น้องจับเป็นได้ก็ได้เนาะ หัวเบาขึ้นยกดีจังเหรอ
โอ้แบบอ้วนอ่ะ
ปื๊ด
ผมขนาดผมปล่อยเด้นี่ อ้วน
แน่นอนแน่นอนขนาดค่อยหน่อยดิเนาะ
ครับ
หัวหมอทองเลยพี่น้องครับปาด
ข้อไปเก่งบ่นี่
ป้า ถูกเอาพี่น้องตัวนี้ ผมแนะนำให้พี่น้องมาเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อควายสายเลือดนะครับ เพิ่นเอามาไว้ว่าถ้ายืนคอกแต่ว่าถ้าว่าบ่แน่ดอกถ้ามีผู้อันมักอีหลีก็มาหาเพิ่นผมก็ว่าบ่แน่ดอกตอนนี้ผมก็กำลัง คุยๆอยู่นะครับ <laughs> โอ้ยแน่นอนอีหลี
ยังไงเพิ่นโทรมาเลยครับผม
เนาะ
ครับผม
โทรมาคุยกันก็ได้พี่น้องเฮา มาเบิ่งนำกันมาเล่นนำกันมาคุยกัน
มาเล่นมากินน้ำนำกันเลยครับ
ครับครับ
กันเลยครับ
มานอนพักอยู่นี่ก็ได้ผ่านไปผ่านมา
ก็มีต้นจานก็มีให้เบิ่ง
นี่พี่น้องครับโอ้ธรรมชาติแต่กี้เฮาประกอบอาชีพหยังครับก่อน
ผมขายผ้าอยู่ประตูน้ำครับผม
เนี่ยหลังจากที่พิษโควิดเนาะครับเนาะ
ครับผิดจากพิษโควิดครับ
พิษโควิดเฮาก็เลย
หันมาจับ
หันมาเลี้ยงควายเนาะ
มาเลี้ยงควายครับผม
มาเลี้ยงควายมาเลี้ยงควายเพราะว่าหมองเลี้ยงหมองหยังเฮาก็มีดีกว่าเฮาปล่อยถิ่มเนาะครับเนาะดีกว่าให้หญ้าหกเนาะ
แม่นครับ ครับผม
โอ้นี่พี่น้องครับแน่นอนแน่นอนดิ โอ้วัยรุ่นพี่น้องครับวัยรุ่นวัยรุ่นเลี้ยงควายพี่น้องเด้อแน่นอนขนาดเลยคุณ ทำกินพี่น้องครับทำกินหาอยู่หาอยากไปนำกันนี่แหละพี่น้องเฮา
ขนาดบ่ได้จับยกได้พี่นี่ ขนาดบ่ได้จับยกได้นี่
เพิ่งเนี่ย เนาะโอ้ยแน่นอนแน่นอนขนาดเลยพูดถึงแม่หนาตาเขาไหม โอ้ข้อดีข้อดีหัวเบาแห้งเชิดดีตัวนี้พี่น้องครับ ว้าเอา เดี๋ยวจะคุยกับเจ้าของเพิ่นต่อไปนี่พี่น้องเฮาสำหรับคลิปนี้ก็พ่อไว้สำนีสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คนน่ะ คนน่ะคนน่ะคนน่ะ เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ